รักต้องกินเหล้าด้วย เวลาอยากทำงานเนี่ยทาปาก
ไปหาซื้อไหน
พี่บ่าวซื้อที่ไหน
บ้านซื้อที่ไหนไอ้ตัวเนี้ย ที่แถวบ้านไม่มี
ไม่เดี๋ยวถ่ายรูปไปก็ได้ถ่ายรูป เอาเขียนใส่ขวดทำ ยามจะเข้าใส่ขวด
เวลาทาเหล้านี่กูเมาเองนะ หลับตานะหลับตาหลับไว้ หลับตาหลับตานะโมนะ
ไม่
อาจารย์อะไร อะไรนะ ต้องคอนะ
มันเปิดอยู่แล้วเหรอ
เออ
มีเหรอ
ไม่เปิดเลยมันหมุนหัวนี่ หมุนหัววงนี่ไม่เปิดเลยนะ
มาโอเคเอามาคน นี่มาจากใต้เลย
ครับผม
จังหวัดไหน
และสงขลาครับ
สงขลาพรุ่งนี้อยู่ใช่ไหม
อยู่
โอเคนั่งกับสมาธินั่งกับสมาธิ
ตรงเลย ไม่ตรงกับ
มา เอามาข้างหลังนะ ดูยันนะยักษ์ต้องกินเหล้านะครับนักมวยไทยยันนี่แหละ สีผิวกับสีสักนี่เลย อันนี้เหล้านะ นี่เหล้ากินก่อน เหล้านะครับเหล้า สวยงามครับสวยงาม แม่อาจารย์ไมเคิลนี่สักผิวเนี่ยคนนี้ ฝีมือครับอาจารย์ไมเคิลนะครับวันนี้
อยู่ใกล้กันอยู่ก็ต้องลุงอยู่ตรงกลาง
คนบ้านเดียวกันสักให้กันอีกนะ
ครับผม
อ่ะหน้ามานะ ได้มาหลับตาทำจิตเป็นสมาธิแล้วเข้าไปใกล้หลับตานะ หลับตาจิตเป็นสมาธิเข้ามันมือเข้ามาใกล้ใกล้ ใกล้หลับตา
อ๋อ อยู่ข้างล่างแล้วก็มีเหล้า
ให้ดูบรรยากาศสักหน่อยเนี่ยถ่ายนะครับ ทุกคนนะครับอันนี้เราป้องกันอย่างดีครับมีแอลกอฮอล์มีอะไรต่างๆนะ ดูแล้วกันนะครับใครที่จะมานะครับวันนี้คือวันมาสักนะครับมาสักนะ เอานะครับอันนี้ก็เป็นผู้หญิงนะครับนี่อาจารย์ไมเคิลนะครับอาจารย์ไมเคิลนะ ดูแล้วกันนะครับอาจารย์ไมเคิลนะ
ก้มลงก้ม
นะครับ
เออพอ
ดูนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ก็จะมีนะครับการในนี้อยู่นะครับอาจารย์ไมเคิลนะ นี่ก็น่าจะเดินสายสักอยู่นะผู้หญิงคนนี้นะอยู่มาจากอเมริกานะครับ จากอเมริกานะครับ
สักชุดเต็ม
อะไรนะ
สักชุดเต็มไงเอาชุดเนี่ย
อ๋อ ชุด
4,200
อะไรนั่นคืออะไรนะ
นี่ไง
อ๋อทั้งชุด
4,200ชุดนี้
อ๋อทั้งชุดเหรออ๋อสักชุดเต็ม
เออสักเต็มเลย
อ๋อโอเคที่สักนะ
ใช่เนี่ยคนเนี้ย
คนไหนสักชุดเต็มนะ
เนี่ย
โอ้นี่สักเต็มเหรอ
ชุดใหญ่เลย
สักเต็มสักเต็มสักเต็ม อันนี้คืออาจารย์ทิวนะครับอาจารย์ทิวนะ สักชุดเต็มเลย นี่ครับผม ไล่นี่บรรยากาศรอบๆข้างหน้านั่นก็มีการตรวจสวอปนะ ตรวจ ATK ตลอดนะครับใครจะเข้ามาก่อนเข้ามาตรวจนะครับไม่ใช่ไม่ตรวจนะ โอ้ตรวจ นี่เป็นเจ้าที่ตรวจที่มาจาก
จะมา ดูอาจารย์
ดูแล้ว มีอะไร
เจ้ากรรมนายเวร
แล้วกรรมที่อะไรมาผิดวันแล้ว กูวันนี้กูเสริมดวง กูไม่ได้ดูเจ้ากรรมนายเวร ก็เปิดสักกันอยู่วันนี้มาผิดวันแล้วให้กูไลฟ์สด นี่ตรวจ ATK นะครับผมวันนี้นะ มา12 มีนานู่นเจ้ากรรมนายเวรน่ะ เอาคิวไป12 มีนาเข้ามา
ครับ12 มีนา
มาเอาคิวไปก่อน ดูบรรยากาศคือไม่ปล่อยผ่านนะครับไม่ปล่อยผ่านนะเข้ามา อันนี้นะครับสัก ขณะนี้ครับดู ว่าสวยงามครับสวยงามของสำนักวิมารอสูรนะสวยจริงครับ รอนะครับรอ ไอ้คนที่กำลังจะเข้าพื้นที่มารีบๆเข้ามาแล้วกันนะครับตอนนี้ นะที่จะเข้ามาแล้วเข้ามาก่อนได้เลยนะ เข้ามาแล้ว เสร็จแล้ววะ อ๋ออัคระอัคระนะ มีอยู่3ท่านนะครับอาจารย์ศักดิ์นะครับอาจารย์คิวนะอาจารย์ทองคิวทองแล้วอาจารย์ไตเติ้ลนะครับผมวันนี้สักชุดเต็มเลย สักเต็มนะวันนี้สักเต็มนะ สักเต็มใหญ่สวยสักเต็มใหญ่ เดี๋ยวรอบหลายสวยนี่สักเต็มใหญ่สวย
นี่ครับสักชุดเต็มครับ 4,200 ครับ ทั้งชุดครับ ชุดนี้ 4,200 นะครับ
แรงเงาอะไรเรียบร้อย ตามนั้นเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับตัดอะไรก็ได้ ลองดูเลย ดูแล้วกันนะครับผมนะอันนี้นะก็บรรยากาศรอบๆนะครับผมนะมีการมาตรการป้องกันอย่างดีนะครับผมนะ